สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วมาวันนี้เรามาลุยกันต่อเลยทุกคน แล้วตอนนี้นะครับผมเล่นอยู่แบบริมทุ่งนาเลย <laughs> จะมีเสียงนกแล้วก็เสียงลมค่อนข้างดังนะครับผมขออภัยด้วยไปวันนี้เรามาลุยกันต่อเลย ไปแล้วผมก็ไปทำชุดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยละ นี่เป็นชุดของเจ้าแรปเตอร์ตัวใหญ่นะครับเจ้าเกตจักรัส แล้วก็อาวุธใหม่ที่ผมทำมาเรียบร้อยแล้วขวานธาตุไฟ แล้วก็แมวผมก็ทำชุดของไอ้นก part ที่แล้วนะนก ไอ้นกที่ผมไปสู้อะนะครับให้แมว2ตัวเรียบร้อยไปเราไปลุยกันต่อเลย ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันมี quest อะไรบ้าง อันนี้คือ ผมว่างพอดีในช่วงเช้านะผมมาอัดคลิปเนี่ยวันที่8กุมภาแล้วก็เป็นช่วงเช้าเพราะฉะนั้นลมมันจะแรงนกเนี่ยก็ร้องเอาเรื่องอยู่ ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้างให้เราได้ล่ากันในวันนี้เฮ้ยบาลอดดีกว่า ไอตัวนี้เป็นมอน signature ของภาคใหม่ๆเหมือนกันนะ ก็คือโผล่ไปตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดไปเราจะไปลุยกับไอ้ตัวนี้กันเลย ลมค่อนข้างแรงครับลมเย็นสบายมากแต่ไม่รู้ว่าไมค์มัน <laughs> รับลมเข้าไปขนาดไหนนะ อาจจะดังอาจจะเบาขออภัย ผมควบคุมไม่ได้ <laughs> ผมไม่สามารถควบคุมลมได้ ฮึบเก็บของฟรีเก็บให้หมดครับ เกมนี้ของฟรีเก็บให้หมดอย่าไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าไปเกรงใจ แต่เวลาเล่นกับคนอื่นเนี่ยเกรงใจกันนิดนึงนะ <laughs> เก็บของไปเยอะๆเนี่ยเพื่อนด่านะ ฮึบ ผมจำได้ว่าเจ้าบาลอตเนี่ยมันจะอยู่ map 3ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วบาลอตมันแพ้อะไรด้วยลืมละ เดี๋ยวนะผมวิ่งถูกปะเนี่ยโอเคถูก วิ่งมาทางนี้ แล้วก็วิ่ง โผล่ไปมุมนึงก็เจอแล้ว map 3ผมจำได้ว่ามันจะอยู่ใน map โคลนนั่นแหละแล้วบาลอตเนี่ยมันแพ้น้ำแข็งปะหรือสายฟ้าหรืออะไร ไฟมันไม่น่าแพ้ปะ แล้วผมเอาขวานไฟมาทำไมวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกสู้ได้สบาย อันนี้ยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่น่าจะยังไม่ยากขนาดนั้น ถ้าคลิปนี้จบภายใน10นาทีก็ อาจจะมีตัวที่2อาจจะมีแถม นี่ไงบาลอต น่ารักไหม กิ้งโคลน อันนี้คือภาคแรกที่บาลอตโผล่มาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้ถ้าใครมีข้อมูลขอฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าภาค 3 RD เนี่ยมันคือภาคที่บาลอตปรากฏตัวครั้งแรกหรือเปล่า หรือมันมีภาคที่เก่ากว่านี้วะ สวัสดีครับเพื่อน ในภาค World เจ้าเป็นตัว โดนกระทืบชั้นดี นี่ไงกระตุกนิดหน่อยแต่ มาทำความรู้จักกันหน่อยลูกนี่ไงโอ๊ยกระตุก ไม่เป็นไรกระตุกนิดหน่อยนี่ไง คำรามดังเหลือเกินโอ้ย โอ้โหหวดกันขนาดนี้ ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วมั้งนี่ไงนี่ไงอ้าวเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเริ่มไม่โดนละ เฮ้ยเฮ้ยมันจะถลายมันจะวิ่ง อ้าวเฮ้ย โหสลัดโคลนเอ้ยเดี๋ยว โอเคหมดโคลน นี่ไงหมดโคลน เฮ้ย อุ้ยเอาโดนหางหมด เสียจังหวะเลยนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงไม่เฮ้ยไม่หางไม่โดนหางอยู่สูงนี่ไง ฮึบกิ้งกิ้งกิ้งก่อน โอเคอยู่ใกล้ๆโอ๊ยเอาอีกแล้วหางในสวัสดมาโดนนี่ไง นี่ไง โดนหัว เดี๋ยวขอชาร์จหน่อยขอชาร์จหน่อย เฮ้ยน่ากลัวจัง ฮึบเอ้ยไม่โดนอีกแล้ว โอเคงั้นเราเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยน magazine เปลี่ยนแม็ก reload เฮ้ยรถไถมาแล้ว โอ้ย เปลี่ยนแม็กนานมาหน่อย นี่ไง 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 นี่เอาเฮ้ยไม่โดนนี่ไงโอเคได้อยู่ฮึบวับติดหัวอย่านะเว้ยเว้ย อุ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เจ็บมากไม่เจ็บ ฮึบ เออ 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 เออโอเค ตามสูตรด้วยโอ้โหน่ากลัวเหลือเกิน ฮึบเออ เออ โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแรงแล้วเอาแมวคึกแมวเป็นไร เดี๋ยวเก็บก่อน ขอหนึ่งขวดฮึบ โอเคเรียบร้อย ไปต่อโอ้โหลมแรงมาก อากาศเย็นฉ่ำเย็นฉ่ำแต่คนดูจะรำคาญหรือเปล่านี่ไง นี่ไงนี่ไงเอาโมโหเอา อะไรอะเฮ้ยเซเหรอนี่ไงนี่ไง ฮึบฮึบไม่โดนแล้วเฮ้ยหลบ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 เฮ้ย ฮึบหลบ โคตร มัน ไว้ ลุงงี้หลบดีกว่า เปลี่ยนแม็กก่อน โหมันไปคุกขี้โคลนต่อกิ้งเบอร์ดัก ฮึบ เดี๋ยวเอ้ยของตกอะอยากเก็บของ โลบโลบโลบเฮ้ยเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาจะทำอะไรเอาสักอย่างหนึ่ง กินยาก่อนหนึ่งขวดเบ่งกล้ามฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเก็บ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  เก็บเร็ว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 รถไถมาอีกแล้ว โอ้เก็บของนานเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยโอเคมันให้โอกาสเรากินยาโอเคแจ๋ว สบายละ เลือดมาพร้อมขวดต่อ เฮ้ย ฮึบไม่โดนมันไม่โดนมันไม่ถึงมันไม่ถึงเอาอาวุธทื่อไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยใหญ่ ไม่โดนได้ไงวะ เหมือนจะโดนแล้วเมื่อกี้เหมือนจะทำใจไว้นะนี่ไง ยังไงหรือนี่ไง โอ๊ยโห นี่ไง อะไรแตกไม่รู้เมื่อกี้แต่กระตุกหน่อยนึงไม่เป็นปัญหา แมวเป่าคุย เพิ่มบัฟ ชาร์จเลย วัม เรียบร้อย ฮึบ เฮ้ยมันน้ำลายยืดมันน้ำลายยืด อ้าวอย่างนี้แจ๋วดิ บับ เปลี่ยนเป็นดาบฟัน เฮ้ย อุ้ย โดนสกิดตะลิงเข้าไป ไม่เป็นปัญหานี่ไงไม่เป็นปัญหาแล้วนี่ไงนี่ไงเฮ้ย กินยากันดีกว่าสักขวดหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง หันหน้ามาลูกหันหน้ามา อยู่นิ่งๆนี่ไง นี่ไงแจ๋ว ฮึบ เอาเฮ้ยโดนแมวนี่ว่ะเฮ้ยเดินเฮ้ยมันล้ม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 นี่ไง นี่ไง เปลี่ยนเป็นดาบ ฟันเข้าไป หวด จังหนับ บับ โอ้โหดาบแดงแล้วบัม เฮ้ยโอ้ยแมวปาระเบิดแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กก่อน เฮ้ยมันเปลี่ยน map มันเปลี่ยน map แล้วก็เราก็ทำการรับมีดเดี๋ยว <laughs> รออะไรล่ะแดงปัดเลย ฮึบ โอ้โหเฮ้ย ของอย่าเพิ่งหายนะอย่าเพิ่งหายนะขอเก็บก่อน โอ้โห เรียบร้อยไหววันเทีย โอ้โหแมวเป่าไม่พัก รับให้เต็มไปเลยลูก เอาให้เต็มกราฟ เรียบร้อยแม็กซิมัมไป ไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่ถึง10 นาทีมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้ว คือภาคไหนที่มันมีมันก็คือตัวรับตีนชั้นดี กระสอบทรายชั้นเยี่ยม ตอนนี้มันน่าจะหิวแล้วป่ะมันหิวมันไปหาอะไรกินอยู่ อ่ะเฮ้ยมันกินเสร็จแล้วเหรอ กินเสร็จแล้วเหรอนี่ไงกินเสร็จแล้วเหรอเอาเฮ้ยมันล้มเหรอเฮ้ยมันล้มมันล้ม ล้มได้ยังไงกัน นี่ไง หวดเข้าไปหวด หวด หวดอ้าวแตกหมดทั้งตัว แจ๋วดิอย่างงี้นี่ไง แจ๋วอ่ะ หิวไม่พักโอ๊ยหาง ขอหางหน่อยลูก ขอหางหน่อย นี่ไงหัวก็ได้ ตีหางเข้าไปอยากได้หางนี่ไงอยากได้หาง อ้าวหมดแล้ว อ้าวเฮ้ยโอ้โหจะเปลี่ยนแม็กซ์ซะหน่อย โมโหรอบสองเหรอลูก ฮึบ อ้าวยังไงเฮ้ยมันใกล้ตาย มันใกล้ตายมันยังไม่ถึง10 นาทีเลยมันใกล้ตายแล้ว โอเคปล่อยเราปล่อยให้เขาไปนอนก่อน ให้เขาไปสบายใจ เราก็ กิน ration รอแล้วกัน ของยังเหลือบานเลย เฮ้ย raptor raptor ไม่ไงระเบิดไปซะ ไม่ไงโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายด้วย นี่ไงเรียบร้อย ไปลุยกันต่อ แหมเราน่าจะมี2ตัวนะ part นี้ ช่ำๆช่ำๆล่าแบบต่อเนื่องเฮ้ยมันนอนอย่างนี้ขอสักหน่อยเหอะ มาแล้วความตายกำลังมาถ่าเจ้า เปลี่ยนดาบ เปลี่ยน บังไข่แล้ว อย่าดิ บัม บัมโดนป่ะน่ะ ระเบิดโดนหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือมันโกรธแล้วนี่ไง อยากทำชุดกันเสียงจัง เฮ้ยรำคาญ อ้าวยังไงยังไง แมวตีมันระเบิดด้วยนะแมวตีเข้านะเว้ยเปลี่ยนอาวุธให้แมวมาแล้วนี่ไง นี่ไงอาวุธคนก็เปลี่ยนอ้าวโดนแต่โดนตีเหมือนเดิม ฮึบ เราเปลี่ยนชุดเป็นชุด raptor แล้วพลังโจมตีบวกอีก10หน่วย ตีแรงขึ้น ปึ๊บ จะโดดหลบแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้อยากจะเก็บดาบเลย ฮึบหลบ ปึ๊บฮึบบับ ขอหางหน่อย หาง หางหาง ขาดจะอ้าว หางไม่ทันขาดแต่ตายก่อนแล้ว ตายง่ายจังกระลูก10 นาทีพอดีเลย ขออีกตัวแล้วกัน กำลังมัน <laughs> กำลังคึก แล้วก็อากาศดีด้วยลมเย็นๆโอ้โหเล่นสบายใจเลยแต่ถ้าลมไม่เข้าไมค์จะขอบพระคุณมาก เรียบร้อย โอ้โหของชั้นเยี่ยมเลย โอ้ยไอ้มือมันยังไม่แตกเลยหัวมันก็ยังไม่แตก แต่มัน damage แล้วน่าจะสูง สูงเอาเรื่องนะเดี๋ยวเปิดของให้ดูก็ได้ นี่เราใช้ขวานของ ไอ้ นกใน part ที่แล้วอะไอ้นกระเบิดอะ ผมเขียวค่อนข้างเยอะนะแล้วก็แรง120ก็ถือว่าโอเคสำหรับต้นเกม มีธาตุไฟติด16หน่วย แล้วก็มีสล็อตให้ใส่เพชร2อันก็ถือว่าเยี่ยม แล้วก็ชุดของเจ้า raptor มันก็ตามนี้ครับ stat ธาตุไฟ-10โอ้ธาตุน้ำ-2 thunder -2 น้ำแข็ง-2กันธาตุมังกรธาตุเดียว ไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับต้นเกมแต่ใส่ไปเหอะ <laughs> แล้วก็บวกพลังโจมตีนะชุดนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีความสามารถอื่นด้วยหรือเปล่า เรียบร้อยแวคคิเลีย โอ้โหลมแรงลมเย็นด้วย สบายใจเลยโอ้โหได้ขี้บานเลย เอาไปทำฟาร์มได้อยู่สบาย เอ๊บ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  เอ๊บเรียบร้อย นี่ตัวแรก เอาเรื่องอยู่ไปหาอีกตัวหนึ่งดีกว่า11 นาทีเวลากำลังสวยแต่ขออีกตัวหนึ่งมันจะได้เกือบ20พอดี <laughs> 20 นาทีนะเวลากำลังโอเค ไหนไปดูซิมีอะไรบ้าง ฟาร์มเนี่ยผมยังอัพมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนี่ยพวกเห็ดเลเวล2เลยผมยังไม่ได้อัพต่อเลย แต่ของอย่างอื่นเนี่ยอัพไปหลากหลายแล้วเดี๋ยวขอเข้าฟาร์มหน่อยแล้วกัน ไปให้แมวฝึกซ้อมหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยพอ เอาแมว level up คุโจเลเวล8มาแล้วลูกฝึกไป เอาเป็นอันนี้บวก attack เพิ่มขึ้นแล้วก็อันนี้มันทำอะไรได้ อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน เรียบร้อย แล้วก็เก็บของที่เราหามาได้นิดหน่อย ก็คือพวกของที่เราไปขุดมาเมื่อกี้ ของฟรีต่างๆนานากดเก็บเข้าไป potion เดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่ม เนี่ยเราออกจากฟาร์มแล้วก็ไปซื้อเพิ่มละ โอ้สบาย ปึ๊บมาแล้วครับ ซื้อของหน่อยเจ๊ ขวดยา2 ขวดเรียบร้อยไป ลุยกันต่อไปขอแช่น้ำพุร้อนก่อน ของมันต้องแช่ ของดีเลย ถ้าเล่น co-op กับคนอื่นในบ่อน้ำมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะบ่อน้ำเนี่ยโคตรดี ผมก็ไปทำ quest มาเพิ่มนะสำหรับบ่อน้ำตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า มุมขวาล่างเนี่ยเลือดผมมา120 stamina 125นะ ก็ถือว่าจัดว่าแจ่ม เฮ้ยมี1ฟรีฟรี1เรากินอะไรดี ผมต้องการป้องกันว่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่า attack ผมน่าจะเพียงพอแล้ว ผมขอเป็นป้องกันเพิ่มขึ้นแล้วกัน เพราะว่าชุด หมีเนี่ยมันจะบวกป้องกันเยอะแต่ว่าชุด raptor จะบวกพลังโจมตีนะนี่ อาวุธผม120แต่ attack ผม130แล้วก็ defense ถ้าผมไม่ดื่มน้ำอ่ะผมจะมี defense อยู่ที่61แต่ตอนนี้เป็น71แล้วก็ถือว่าดี แมวให้ของดีมา1อัน ใช้ทำอะไรมั่งผมก็ยังไม่รู้เลยที่มันให้มาเนี่ย เก็บของเข้าไป ชอบจังเลยชอบเก็บของ ไป13 นาทีแล้ว จบอีกตัวหนึ่งก็น่าจะ20 นาที เดี๋ยวจะทำอาวุธใหม่ด้วยเดี๋ยว part หน้าเจออาวุธใหม่แน่นอน แต่จะเป็นอะไรขอให้ติดตามรับชมกัน แล้วถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดSubscribe หน่อยนะครับพร้อม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเป็นนี่ดีกว่า พี่ กระต่ายอ้วน จำได้ว่ามันเป็นตัวแรกๆเลยที่ผมรู้สึกว่าน่ารำคาญ ด้วยความที่เมื่อก่อนผมไม่ได้มีข้อมูลเยอะแล้วก็เล่นไม่ได้เก่งเวอร์ก็เลยจะโดนมันฆ่าบ่อยเหลือเกิน แต่ตอนนี้ เรียกได้ว่ามีฝีมือในระดับพอใช้ได้ <laughs> พอเล่นถูถ่ายได้อยู่ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ไม่ใช้ ไม่รู้คือไม่ใช้งาน ไปครับลุย ผมเดาว่าไอ้มอนที่มันอยู่ใน map เนี้ยมันน่าจะแพ้ธาตุไฟซะหมดแหละมันไม่น่าจะแพ้ธาตุอะไรแปลกๆหรอก ration ขวดหนึ่ง มันอยู่ map ไหนอะ ผมเดาว่ามันน่าจะอยู่ map 2ป่ะ map 2 map 3มันอยู่ประมาณเนี้ย เพราะว่าจำได้ว่ามันวิ่งแป๊บเดียวมันเจอแล้วอะ map 2หรือเปล่า ฮัลโหลพี่กระต่าย มาแล้วกระต่าย <laughs> เจอจริงด้วย ผุดมาแล้ว มันคือกระต่ายแล้วมันคือหมีหรือมันคืออะไรเนี่ยใครก็ได้บอกผมที เว้ยกระตุกหน่อยนึงมาแล้วสไลด์มาแล้ว ฮึบ ไอตัวนี้ในไอบอลมีไหมอยากรู้จังเลย คำรามมาแล้ว สวัสดี เดี๋ยวเฮ้ยเราไปนี่ก่อนเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหน เป็นของดีประจำอำเภอ แล้วก็ หวดเข้าไป นี่ไงหวด เอายังไงยังไงฮึบ ตะปบไม่โดนหรอกลูกคนอยู่ข้างๆเฮ้ย มีตูดจำเบ้าด้วยนี่ไงตูดจำเบ้าตูดเหรอตูด ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแผ่วๆเฮ้ยเฮ้ยมันแผ่วๆ มันไหวอยู่เหมือนกัน นี่ไงอัดเข้าไป โมโหแล้วอย่างนี้ไม่น่านาน ดูทรงแล้วไม่น่านาน โอ้โหมีชักกระตุกด้วยเป็นไงไงเรา ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยมันไปไหนวะเฮ้ยเอ้า โอ้โห อยู่โคตรใกล้แต่มองไม่เห็นนี่ไง ไม่โดนละ เปลี่ยนแม็ก ชักกระสุน ฮึบ เอายังไงยังไง ยังไงเอาเฮ้ยโอ้โหมีเฟกันขนาดนี้แล้วก็ไม่น่านานแล้วล่ะดูจากทรงเฮ้ยท่านี้ โคตรเท่ท่านี้ แม่งสไลด์นี่ไง ฮึบบับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเอากูอยู่ไหนเนี่ยเอากูอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยหลบได้ไงนี่ไง นี่ไง แมวเป่าเฮ้ย เป่าโจมตีเพิ่มอีก ชาร์จบอสไม่โดน ชาร์จไม่เสร็จด้วยฮึบ เอาแม็กหมดเลยแกเปลี่ยนแม็ก reload กระสุน บับบับ แมวเป่าอีกแล้ว โอ้โหทั้ง defense ทั้งป้องกันของโคตรดีแมวทำมาโคตรดีใจ ไม่เหมือนภาค Freedom เลยวะ นี่ไง หลบพ้นได้ไงไม่รู้ ภาค Freedom ในความแมวจะเป่าขลุ่ยแต่ละทีเนี่ยโอ้โห อนาถจิตอนาถใจ รู้สึกเหมือนจะตายทุกเมื่อ นี่ไง เอาไปไหนละ อ๋ออยู่นี่ ฮึบ เฮ้ย โอเคไม่พุ่งต่อนี่ไงไม่พุ่งต่อหัวแตกไปดิ ฮึบบับเฮ้ยไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว โอ้ยไอ้ raptor จิ๋ว มาแล้ว นี่ไงมาหาถึงที่ ฮึบหลบ มีของตกด้วยอยากเก็บจังเฮ้ยตูดจำเบ้าอุ้ยโดนเลยตูดจำเบ้า ฮึบ นี่ไงนี่ไง ยังไงเรามีเซกันเข้าไป ของแพ้ทางอ่ะ แพ้ธาตุอ่ะของมันแรงอยู่แล้ว อ้าวอ้าวอ้าว แม่งหมดจริงด้วยทีนี้รอบนี้หมดเลย เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนดาบโดนหัวไปหนึ่งที อย่าอะอย่า วู้ เฮ้ยมันพุ่งหลายรอบงั้นเราเก็บของได้แต่ของอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยของอยู่นั่นของอยู่นั่นขอเก็บของก่อนพี่หมี หมีหรือก็ตาย เก็บก่อน ให้โอกาสกันสักนิด นะจ๊ะเฮ้ยโอ้โหแมวตีติดขี้ด้วย ตีติดขี้ด้วยตีธาตุไฟด้วยแรงแน่นอน อ่ะยังไงหมดยัง หมดแล้วนะ หมดแล้วก็ขอหน่อยเหอะโอ๊ยโดนเลยเต็มเบ้าเลย นี่ไง นี่ไง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงท้องแข็งหรือเปล่าเฮ้ยหลบก่อน โอเคฮึบบับ บับ อ้าวจะตายจะตายแล้วหรือ รับมีดกันเลยว่ะ ของฟรีรับอ้าวเฮ้ยไม่ใช่รับ เผลอกินอีกรับก่อนเอาสักทีปั๊บ เรียบร้อยไปล้วนต่อยายังไม่ได้ใช้เลย อ่ะใช้สักขวดหนึ่ง ล่าง่ายจัดเลยตัวนี้ อาจจะเป็นด้วยว่าความที่มันแพ้ธาตุด้วยแหละ แพ้ธาตุด้วยแล้วก็อาวุธเราก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง ฮึบ แต่ถ้าใช้อาวุธเริ่มต้นมาสู้กับมันแบบไม่มีคมเลยเนี่ยก็น่าจะนานอยู่เหมือนกัน นี่ไง ถึงกับเซ แมวก็ตีมันธาตุไฟแมวได้ damage เยอะแน่นอนนี่ไงนี่ไง ไม่โดนเหรอตีจังหวะจะโดน อ้าว เปลี่ยนแบบเฉยเลย กิ้งไปกิ้งมาหมดเลยเฮ้ยกระสุนก็หมดว่ะ ไม่ต้องเติมแล้วกัน ตีแบบด้วนๆฮึบ นี่ไง ฮึบนี่ไง นี่ไง ปึ๊บ บับ โจะอะโชเชะ นี่ไงมีแมวดำด้วยเหรอ เดี๋ยว ไปไหนละ อย่าเปลี่ยนมุมกล้องบ่อยดิ คนเล่นหมุนตามไม่ทันเว้ย มาแล้วนี่ไง ฮึบอ้าวโหยดีนะมันเกือบจะสะบัดแล้วนี่ไง นี่ไงฮะไม่โดนจะไปไหน เร็วด้วยแม่งไปเร็วตามไม่ทันต้องวิ่ง วิ่งตาม ไปแล้วเปลี่ยนแมป น่าจะจบตอนนี้แหละดูจากทรงแล้วไม่น่านาน เฮ้ยเดี๋ยว มันเกือบโดนนะรู้เปล่านี่ไง สไลด์สกายเลยเพราะคุณไหว หมดยังหมดแล้วหมดแล้วก็รับกรรมอ่ะ เปลี่ยน map เฉย แม่งเลย วิ่งเปลี่ยน map บ่อยจัง ออกมาลูกออกมาออกมาจากตรงนั้นออกมาหน่อย เฮ้ยมีของตก <laughs> ของตกต้องเก็บ อ้าวได้ herb เฉยเลย อ้าวหิวหิวเหรอ นี่ไงหิว ขอชาร์จหน่อย วับปื๊ด วัม ถึงกับกระตุกและตายเลย เรียบร้อย เออวะแล้วมาแมปนี้เราได้ขุดแร่ด้วยขอขุดแร่สักหน่อยละกัน21 นาทีถือว่าเวลากำลังสวยนะ กำลังแจ๋วเลย สวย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  เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่แร่ต่อแร่ต่อไม่ได้ ขุดแร่สักหน่อยเผื่อได้ของดี ได้ของแร่ ไม่ได้เลยเลยเอ้ยอันนี้ได้ชามโอเค หวังว่ามันจะได้ของดีนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคหมดแล้ว มันมีให้ขุดอีกนี่ ตรงไหนวะ ตรงนู้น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  มีอีกสองที่มาแล้ว ขุดแร่บับ เฮ้ยโอ้แจ๋ว light crystal ของดีเลย เอ้า เดลัดแจ๋ว เผื่อได้ของดีอ้าว จบแล้วหมดแล้ว ให้เวลามากกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ นะครับได้หินลัดมาเนี่ยถือว่าดีนะเพราะว่าเผื่อเราสามารถไปปลดอาวุธแบบเทพๆได้เลย แต่ก็ต้องแล้วแต่ดวงนะ โอ้โหภาพยังสวยระเบิด อนาถจัด อันนี้ของแรปะของแพง แพงก็เปล่าไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย เก็บให้หมด โอ้โห ดีไหมเนี่ย กันแลน อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะเก็บไปให้หมดแล้วกัน อันนี้เอ้ยอาจจะดีก็ได้แพง เห็นของแพง 3,200 เลยถ้าเมื่อกี้ ถ้าเราไม่เอาเราขายได้ 3,200 อ่ะมันแพงนะอาจจะเป็นของดีเราเก็บมาก่อนแล้วกัน เพราะกันแลนในภาคนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีท่าอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปจบกันที่บ่อน้ำพุดีกว่า แล้วเราก็ spoil ด้วยแล้วกันว่าเราจะสู้กับตัวอะไรใน part หน้า ไหนดูซิมีตัวอะไรน่าสนใจ บาลอตไปแล้ว มีอะไรอีกมี raptor อันนี้ raptor พิษ แล้วก็ รอยัลรูดอสอันนี้น่าสนใจแล้วก็ โอ้ไม่มีแฮะ ก็แปลว่า part หน้าเป็น2ตัวนี้ละกัน ไปเราไปจบ part กันดีกว่า 23 24 นาทีละ ถือว่าเวลากำลังสวย เอ้ยเราเอาไอ้นี่ไหมเอาดาบคู่ไปเล่นใน part หน้าไหม เออว่ะจะได้มันๆและลำเตย นี่ขอนั่งตรงนี้นั่งแบบธรรมชาติ มุมธรรมชาติ โอเคครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งถ้าใครชื่นชอบในผลงานของผมนะครับในการเล่นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับพูดคุยไปเรื่อยๆก็ฝาก กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจและใครที่มีข้อมูลต่างๆนานาอยากจะสอบถามหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยครับผมผมจะพยายามเข้าไปตอบนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสวัสดีและไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย